ครับ สวัสดีครับ วันนี้เกิดมาทนคนอีสานหรือเกิดมาจนคนนาทรายนะครับเนาะ วันนี้ ฟันยาครับติดโควิดนะครับเนาะ ในราวประมาณ6คนครับว่าผมทายได้4คนครับ ตอนนี้นะครับเนาะ นี่แหละครับ มัดเหล็กคุณไปมัดข้างนอกหลาย หาหลังเอาแตะเงินนะครับเนาะ มันไปมัดข้างนอก ไปมัดวังจิงอีจิงอี ไปมัดของ จงพี่นะครับเนาะจงพี่มันติดมาก่อนหลายแล้วครับเดี๋ยวไปมัดจงพี่วันนี้มากลับมาหาอยู่ฟันยา ฟันยามาติด อีกนะครับเนาะ มึงครับนี่นะ มึงเอาด้วยครับด้วย ครับท่านพันหมดทุกคนนะครับนี่ผมท่านติดตรวจที่กันนะครับเที่ยวที่2เที่ยวที่3ผมติดตรวจที่พานโนฟานนี่ครับ
ติดกันนะครับ
มึงด้วยกันนะครับเด้อ มือนี่
ร้อนหัวร้อนกันอยู่
เขาเนาะและทางเขา วัด
ครับ นี่นะครับ ที่ผมทายผมออกมาเห็นเด็กแค่4คนนะครับนะ ฟันยานะครับ ไปใส่ผมเสือถึงแรกเดี๋ยวผมเขาไปกักตัวนี่หอพักออกมาได้14 มื้อนะครับนะ
บอลจังไหนที่เขาจ้าง
มึงเอาพี่น้อง นี่แหละ โยมหนาคน ติดโควิด นะครับ พญายไก่จ๋าเราก็อยู่นครพนมอยู่เรนูนะครับเนาะ อันพนครพนมมันก็อยู่ป่าปาก
ไว้ผมไม่ได้ตรวจแล้วมันติดนะ
พูดนั่นนะ
คุณตะไคร้เลยเนี่ย
คุณตะไคร่คนหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวคุณตะไคร่คนหนึ่งครับเดี๋ยวสิเราท่านติดตรวจอยู่ครับนี่
ร้อนหัวร้อนกัน
ท่านติดตรวจอยู่ครับนี่ นี่นะครับนะ ติดโควิดหลายครับ เมื่อละครับวันนี้ขอไปกักโตแล้วครับวันนี้ มึงนะครับเด้อกลับห้องกักโตเลย ขึ้นรถแล้วครับนี่ โอเคนะครับเนาะมีทำนี่เดี๋ยวจิบแรงจิฟังข่าวนะครับเนาะ
ขันเจีย รังโกที่ไอ้
นะครับนะครับวันนี้เกิดมาจนคนนาทรายนะครับ เปลี่ยนเปิดนะครับ YouTube นะครับนะ
ว่าที่เรา
ครับ สวัสดีครับ
โอเอ โซดาดาดีเอรักเอเ